สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการนะคะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าเราจะทำอย่างไรภายในบ้านของเรานะคะเพื่อคนภายในครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุขและก็เสริมบารมีในเรื่องของโชคลาภการงานและการเงินที่มั่นคงนะคะ เมื่อหลายปีก่อนค่ะจิราเคยไปเที่ยวที่หมาเก๊านะคะที่นั่นมีแหล่งคาสิโนเยอะมากๆเลยนะคะไปตรงไหนก็มีแต่แหล่งคาสิโนไกด์ทัวร์เขาก็พาเราเข้าไปในคาสิโนตรงนี้ค่ะแล้วเขาก็จะพูดอยู่เรื่องหนึ่งนะคะก็คือหลักการวางฮวงจุ้ยของแหล่งคาสิโนแต่ละที่นะคะเขาก็จะจ้างซินแสนะคะไปดูฮวงจุ้ยให้เขานะคะว่าจะทำอย่างไรที่คนเข้ามานะคะหอบเงินเข้ามาแล้วเวลาออกไปไม่สามารถจะเอาเงินออกไปนั่นเองค่ะนี่ก็คือหลักการวางฮวงจุ้ยของเขานะคะอย่างตรงจุดนี้ก็เหมือนกันค่ะจิราจะมาแบ่งปันในเรื่องของว่าเราจะทำอย่างไรคะคนภายในครอบครัวของเรานะคะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีโชคลาภไหลเข้ามาอย่างเนืองนองและก็ไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่จะทำค่ะจิราก็จะแบ่งออกในสองลักษณะนะคะว่าบ้านที่อยู่อาศัยและอีกข้อหนึ่งก็คือตึกแถวนะคะตึกอาคารพาณิชย์หรือทาวน์เฮาส์นะคะ อันดับแรกก่อนค่ะจิราจะพูดในลักษณะบ้านที่อยู่อาศัยนะคะก็ควรจะเลี้ยงปลานะคะในตู้นะคะซึ่งตู้ปลาตรงนี้นะคะปลาที่เราจะเลี้ยงจะมีจำนวนหกตัวแปดตัวเก้าตัวหรือสิบห้าตัวนะคะเป็นเลขมงคลนะคะท่านผู้ชมก็ต้องเอาไปนะคะว่า ในบ้านของท่านผู้ชมตู้ปลาจะเล็กจะมากจะน้อยแค่ไหนก็ลองเอาไปปรับดูนะคะแล้วก็วางตู้ปลานะคะไว้ทางขวามือทางเข้าบ้านนั่นเองค่ะสมมุติว่าบ้านเราเราหันหน้าเข้าบ้านเราใช่ไหมคะก็วางทางขวามือนะคะและอีกกรณีหนึ่งค่ะอาจจะเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์หรือทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะ เราก็จะมีค่ะสองอย่างนะคะก็หนึ่งกระถางดอกบัวก็คือเราอาจจะปลูกดอกบัวในกระถางถูกไหมคะในที่มีน้ำนะคะแล้วดอกบัวนะคะจะต้องเป็นสีขาวและสีเหลืองนะคะและก็จะต้องมีต้นดอกมะลิอีกหนึ่งต้นค่ะ และก็วางทางขวามือก่อนจะเข้าไปในตึกแถวก่อนจะเข้าไปในตึกอาคารพาณิชย์หรือทาวน์เฮาส์นะคะและระหว่างกระถางบัวกับต้นมะลินะคะให้ห่างกันประมาณเก้าเซนติเมตรหรือสิบเก้าเซนติเมตรนะคะนี่แหละค่ะจะมีสองลักษณะนะคะอย่างที่จิรามองเห็นนะคะก็ไม่ยากเกินไปถ้าเราจะทำนะคะถ้าทำไปแล้วนะคะทุกอย่างดีขึ้นก็น่าจะเป็นผลดีแก่เราจริงไหมคะก็ไม่เหลือบากกว่าแรงที่เราจะทำนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจิราก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็มีความสุขค่ะโชคลาภเงินทองการงานมั่นคงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ